เบิ่งหยัง เบิ่งคักแต่บัด มันสบายไหมล่ะ
บักอันนี้ก็เฮ็ดหยังนี่ตากิน
ไม่ใช่หนม
รถจ้า ยืน ยืนดีๆ
หนมจ้า
จ้า
หนมจ้า
จ้าสวยยังไง จ้าสวยยังไง จ้า จ้าสวยยังไงคะ ตบมือหนึ่งครั้งก่อน จ้า ตบมือหนึ่งครั้ง
ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม
โอลิเวอร์
เอาเรือบ่สนใจเขาในเมืองนั่น
บ่สนใจดอก คันเห็นแล้วน่ะ เบิดมื้อก็อยู่ได้
จ้า จ้า ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง
โอลิเวอร์จ๋า
เออ บ่โอลิเวอร์ โอลิเวอร์บ่มา
อันนี้ขางไปเลยวะ
ว้าย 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 จะไปจกตาน้องที่ละน้องเพิ่นนี่ โอ้ย
อุ้ย
อีแม่เอ้ย มานี่
ซอดำเลย เบิ่งติล่ะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บนี่ แสนดี แสนดีนี่ จุ๊บก่อน
นั่น จุ๊บน้อง จุ๊บน้องน่ะลูก ไปจุ๊บน้องสิ ไปจุ๊บน้องไอรินสิ
จุ๊บน้องเร็วๆ นี่จุ๊บน้อง แสนดี แสนดี